มีคำถามถามเข้ามานะคะว่าลูกหนูเกิดมาได้ 22 วัน เสียด้วยภาวะ PPHN มีวิธีการป้องกันภาวะนี้ไหมคะ ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ ผ่าคลอดออกมาปกติน้ำหนัก 3 กิโลกว่า สมบูรณ์จนหนูทำใจไม่ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ว่าภาวะ PPHN เป็นภาวะที่มีความรุนแรง แล้วก็อัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงจริงๆค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับภาวะ PPHN ก่อนนะคะ PPHN หรือ Persistent Pulmonary Hypertension of the Newborn คือภาวะที่มีความดันเลือดในปอดสูงในทารกแรกเกิดค่ะ เป็นกลุ่มอาการที่เส้นเลือดในปอดนั้นมีความต้านทานที่สูงมากขึ้น แล้วไปขัดขวางไม่ให้เลือดจากหัวใจห้องล่างขวา ไปรับออกซิเจนที่ปอดได้ตามปกติ อย่างภาพที่1นะคะ จะเป็นภาพของหัวใจแล้วก็ปอดนะคะ ที่มีการทำงานปกติ จะเห็นว่าหัวใจด้านขวานะคะ ห้องด้านขวาเนี่ยจะเป็นเลือดดำแทนด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วหัวใจห้องซ้ายจะเป็นเลือดแดง ปกติแล้วหัวใจห้องขวานะคะ ก็จะมีการส่งผ่านเลือดนะคะ ซึ่งเป็นเลือดดำเนี่ยไปฟอกที่ปอด และกลับมาที่หัวใจห้องซ้ายค่ะ ก็จะกลายเป็นเลือดแดง ซึ่งได้รับออกซิเจนแล้ว แล้วก็จะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ในภาพที่2นะคะ จะเป็นภาพเด็กที่เกิดภาวะ PPHN ค่ะ ก็คือปกติเนี่ยเลือดจากหัวใจห้องขวาก็จะมีการส่งผ่านเส้นเลือดเนี่ยไปฟอกที่ปอดใช่ไหมคะ แต่เส้นเลือดที่ปอดเนี่ยมีแรงต้านทานที่สูง เลือดจึงไม่สามารถที่จะผ่านไปที่ปอดได้ หรือผ่านไปได้น้อยมากๆ จะเห็นว่าในภาพเนี่ยจะมีหัวใจห้องซ้ายจะมีในกลุ่มของเลือดสีแดงเนี่ยค่อนข้างน้อยเลย แต่เลือดส่วนใหญ่ในหัวใจห้องซ้ายจะกลายเป็นสีม่วง ทำไมถึงเป็นสีม่วงนะคะ ก็คือหัวใจห้องขวาซึ่งเป็นเลือดดำแทนด้วยสีน้ำเงิน กับหัวใจห้องซ้ายที่เป็นสีม่วง เพราะปกติจะต้องเป็นเลือดแดงถูกไหมคะ แต่มีเลือดแดงแค่กลุ่มเดียวเองเล็กน้อยมาก แต่กลายเป็นสีม่วงเพราะเลือดดำซึ่งเป็นสีน้ำเงินในภาพนะคะ มีการไหลลัดผ่านเข้าไปค่ะ ที่หัวใจห้องซ้าย เพราะไม่สามารถที่จะผ่าน หัวใจห้องซ้ายเนี่ยผ่านไปที่หัวใจห้องซ้าย โดยที่เลือดจากหัวใจห้องขวาเนี่ยปกติต้องผ่านไปปอดก่อน แต่แรงต้านทานสูงมากไปปอดไม่ได้ ต้องหาทางไปผ่านทางเส้นที่มันมีรูเปิดอยู่ตอนนี้นะคะ ของเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยในช่วงแรกจะมีอยู่2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นช่องบนนะคะ ผนังกั้นของหัวใจห้องบน 2 ห้องตรงนี้ทางการแพทย์จะเรียกว่า foramen ovale ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องทางผ่านให้หัวใจให้เลือดจากหัวใจห้องขวาเนี่ยไหลลัดผ่านไปทางซ้ายได้โดยตรงเลย กับอีกช่องหนึ่งนะคะจะเป็นทางเชื่อมต่อของเส้นเลือดที่ปกติจะไปฟอกที่ปอดนะคะ กับเส้นเลือดอีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่ปกติแล้วก็คือจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่มันมีรูเชื่อมกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะเคยได้ฟังหรือเคยพบมานะคะว่าลูกเนี่ยมีเรื่องของภาวะ PDA ก็ตรงเนี้ยจะเป็นช่องทางเชื่อม ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยตรงเนี้ย อาจจะยังปิดไม่สนิทนะคะ ก็จะมีช่องตรงนี้ได้ มันก็เลยทำให้มีการไหลลัด ผ่านจากเลือดจากหัวใจห้องซ้ายที่เป็นเลือดดำหัวใจห้องโทษทีค่ะ หัวใจห้องขวาซึ่งเป็นเลือดดำเนี่ย ผ่านไปที่ห้องซ้ายเลย แล้วก็ทะลุผ่านตัวของ PDA ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นทางเชื่อมต่อเนี่ย แล้วก็ออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตามปกติ ทีนี้เลือดเนี่ยมันกลายเป็นสีม่วงก็คือเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ แต่มันจะต้องไปเลี้ยงร่างกาย ทำให้พบว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีภาวะเขียวค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วแล้วก็เร่งด่วนนะคะ ซึ่งคุณแม่ถามว่าเราจะมี วิธีการป้องกันตรงนี้ยังไง เราก็ต้องรู้สาเหตุก่อนนะคะว่ามันเกิดได้จากอะไรบ้าง ซึ่งก็มีหลายสาเหตุด้วยกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือไม่รู้สาเหตุ ก็คือตรวจปอดของเด็กแล้วปอดปกติดี ตรงนี้ก็อาจจะเกิดจากเส้นเลือดของปอดของน้องเองอะค่ะที่ผิดปกติก็ได้ทำให้มันมีการไม่สามารถที่จะไปฟอกที่ปอดได้ หรืออาจจะเกิดจากการปรับตัวที่ผิดปกติหลังจากที่คลอด เด็กเนี่ย ในระยะคลอดแล้วก็ระยะเปลี่ยนผ่านสิ่งแวดล้อมจากในครรภ์ของเขา ซึ่งออกมาเนี่ยจะต้อง แรงต้านทานในปอดก็จะต้องลดลง แต่ระยะเปลี่ยนผ่านของเขายังทำได้ไม่ดีอะค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะนี้ได้ หรืออาจจะเกิดจากพยาธิสภาพในปอดเอง มีเรื่องของการสูดสำลักขี้เถ้า มีเรื่องของปอดอักเสบติดเชื้อ ซึ่งในส่วนของภาวะสูดสำลักขี้เถ้ากับภาวะ PPHN เนี่ยพบว่ามีการสัมพันธ์กันค่อนข้างมากเลยนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการเจริญเติบโตของปอด พัฒนาการของปอดที่ผิดปกติเองนะคะ เช่นในโรคที่ปอดเนี่ยไม่เจริญ ปอดก็จะมีความเล็กผิดปกตินะคะ ก็ตรงนี้อาจจะการเจริญของปอดที่มันเจริญได้ไม่ดี อาจจะเกิดจากการที่มีปริมาณน้ำคร่ำเนี่ยของคุณแม่ที่น้อย หรือมีน้ำคร่ำรั่วต่างๆ ก็ทำให้การพัฒนาของปอดของเด็กเนี่ยพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการอุดตันภายในหลอดเลือด ในเรื่องของความดันในปอดสูงในทารกแรกเกิดก่อนกำหนดนะคะ หรือว่าเรื่องของความดันในเส้นเลือด pulmonary vein เนี่ยสูงนะคะ ซึ่งในพวกนี้นะคะก็จะพบในเด็กที่มีเรื่องของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด เรื่องของหัวใจ ห้องเวนทริเคิลซ้าย หรือว่าห้องล่างซ้ายเนี่ยทำงานผิดปกติต่างๆนะคะ ก็จะพบว่าสาเหตุค่อนข้างเยอะเลย คุณแม่ถามถึงว่าเราจะป้องกันยังไงใช่ไหมคะ ก็จะพบว่าสิ่งที่เราจะต้องป้องกันก็คือ เมื่อเราเนี่ยทราบว่าเราท้อง เราควรจะมีการฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีการฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอ พบคุณหมออย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ต้องสังเกตอาการของตัวเองนะคะ แล้วก็อาการของลูกของเรานะคะ เช่นการนับลูกดิ้น การตรวจสอบว่าลูกของเราเนี่ยยังปกติอยู่ไหมตั้งแต่ในครรภ์ เพราะจะเห็นว่าหลายๆสาเหตุเลย เกิดมาตั้งแต่ระยะก่อนคลอด ตั้งแต่ในครรภ์ แล้วก็ระยะระหว่างคลอดต่างๆนะคะ ซึ่งการที่จะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการฝากครรภ์ค่ะ แล้วก็การสังเกตอาการต่างๆ จากประสบการณ์ของพยาบาลนะคะ ในเรื่องของเด็กที่มีภาวะ PPHN ส่วนใหญ่แล้วที่พบเนี่ยก็จะสัมพันธ์ กับเด็กที่มีภาวะสูดสำลักขี้เทา ซึ่งภาวะสูดสำลักขี้เทาเนี่ย ก็ ปกติแล้วส่วนใหญ่ก็คือเกิดในเด็กที่คลอดครบกำหนดนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของ ก็จะเรียกว่าเป็นความเครียดของเด็กในตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วค่ะทำให้เขามีการถ่ายขี้เทาออกมาได้ตรงนี้นะคะ ก็เด็กก็อาจจะมีการขาดออกซิเจนตั้งแต่แรกเกิดต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ การที่เราสังเกตอาการของตัวเอง การที่เรา ฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอ ต่างๆนะคะ ก็อาจจะช่วยลดในเรื่องของการเกิดการขาดออกซิเจนปริกำเนิด หรือเรื่องของการ ป้องกันเรื่องของการสูดสำลักขี้เทาอะไรต่างๆของเด็กตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเห็นว่าหลายๆสาเหตุก็เป็นจากตัวของเด็กเอง เส้นเลือดของเด็กเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ในหน้าที่ของคุณแม่ละกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กเกิดภาวะนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ให้เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ เป็นหน้าที่ของคุณหมอของพยาบาลของทีมสหสาขาวิชานะคะ ที่จะร่วมกันช่วยเหลือแล้วก็รักษาน้องอย่างเร่งด่วนแล้วก็ทันท่วงทีค่ะ ขอบคุณค่ะ